สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวราศีตุลชาวส่อง ชาวสปป.ลาว แล้วก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะจะมาทำคลิปงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2564 ให้กับชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน อันนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีตุลนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เปิดมาใบแรกนะคะ มี 8 ถ้วย มีราชาถ้วยค่ะ มี 6 ไม้เท้า มีเดอะซันค่ะ โอ้ มี 9 เหรียญนะคะ ราชาเหรียญค่ะ โอ้เงินมาเยอะมากเลย <laughs> ราชินีไม้เท้าค่ะ 1 เหรียญนะคะ ทำไมเงินมาเยอะจัง เดอะสตาร์ค่ะ โอ้โห <laughs> 10 ไม้เท้านะคะ Emperor นะคะ ขออีก 1 ใบค่ะ 6 เหรียญค่ะ โอ้โห ดวงปังมาก ปังตั้งแต่เดือนมกราคมเลยนะคะ อ่ะ ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของ 8 ถ้วยนะคะ แต่ว่า 8 ถ้วยเนี่ยมันมาแบบ มันมาแล้วมันมีสิ่งดีๆตามมามากมายนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอทายว่า ชาวราศีตุลนะคะ เริ่มต้นปีมาเนี่ยด้วยการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง การออกมาจากสถานการณ์แวดล้อมเดิมๆนะคะ ที่ทำงานเดิมหรืออะไรเดิมๆ หรือการโยกย้ายอะไรบางอย่างที่ คุณแบบรู้สึกว่าที่เดิมเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของคุณ มันทำให้ชีวิตของคุณมันหยุดอยู่กับที่ หรือมันมีแต่ความทุกข์ มันมีความอะไรไม่ดีเหนี่ยวรั้งชีวิตของคุณให้ไปต่อไม่ได้นะคะ คุณเดินออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ แล้วคุณพบกับชีวิตใหม่ นะ อาจารย์ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก หรือเรื่องอะไรบางอย่างนะ การทำงานเป็นหุ้นส่วนหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่ดีถูกเอาเปรียบหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณออกมาแล้วแบบมัน คุณมีโอกาสที่จะทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองอะนะคะ คุณมีความสามารถนะ อาจารย์ขอดู อ๋อ นะคะ คุณได้พลังของผึ้งนะคะ The Bee นะคะ ไม่ใช่แค่ผึ้งน้อยธรรมดานะ แต่อาจารย์ว่าคุณเป็นผึ้งระดับทหารเอกเลยนะคะ คุณมีลัคก็คือโชคดีนะคะ คุณมีIndustrial นะคะ น่าจะเป็นคนที่แบบมีความพยายามสร้างสรรค์ผลงานต่างๆนะคะ Secret Victory นะคะ คุณมีความรักที่ทำความลับนะคะ ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะ เป็นเคล็ดลับอะไรของคุณไม่รู้แต่คุณมีอ่ะนะคะ หรือคุณมีวิชาอะไรติดตัวตรงนี้นะคะ แล้วคุณแบบ ไม่อยากเป็นลูกจ้างแล้วอ่ะ คุณออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการของคุณเองก็ได้นะตรงนี้ เพราะออกมาแล้วสิ่งที่อาจารย์เห็นนะคะ ก็คือความเป็น King of Cups นะคะ ออกมาได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ ไม่ต้องอึดอัด ไม่ต้องกดดันนะ ไม่ต้องรับคำสั่งหรือไม่ต้องคอยเป็นคนกลาง ฟังคนนู้นทีคนนี้ทีปวดหัวไปหมด หรือจัดการกับความขัดแย้งอะไรต่างๆ แต่ว่าราชาถ้วยนะคะ เป็นราชาถ้วยที่มาพร้อมกับ การได้ดูแลกิจการการงานของตนเองนะคะ หรือคุณย้ายมาแผนกที่คุณได้เป็นที่ปรึกษานะคะ ที่มันเป็น เขาเรียกว่าแผนกที่มีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาทำงานร่วมกันแล้วประสบความสำเร็จนะคะ 6ไม้เท้าขึ้นมา ได้รับการยอมรับการพิสูจน์ฝีมือนะคะ <laughs> คุณน่าจะมีเคล็ดลับในการทำงานอะไรบางอย่างที่มันหาตัวจับได้ยากนะ มาทำงานแบบไม่นานก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็สิ่งที่เป็นพลังงานของคุณก็คือ The Sun ค่ะ ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองการได้รับการยอมรับนะคะ เป็นเดือนที่ปังมากๆตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ชาวราศีตุลนะ 6ไม้เท้ามาคู่กับ The Sun นะ เพราะนั้นชีวิตหน้าที่การงานของคุณนะ เป็นขาขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่คุณออกมาจากอะไรที่ไม่ดีตรงนั้นนะคะ มีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน มีคนเห็นถึงคุณค่าของคุณ เห็นถึงสิ่งที่คุณพยายามตั้งใจทำมาตลอดนะคะ เหมือนคุณอยู่ที่เดิม คุณถูกบดบังรัศมี คุณถูกแย่งผลงาน คุณถูกทำอะไรที่มันไม่ยุติธรรมนะคะ แต่พอคุณมาอยู่ที่ใหม่หรือคุณมาทำธุรกิจของตนเองเนี่ย เป็นดวงอาทิตย์ที่แบบ ส่องแสงสวยงามนะคะ นอกจากช่วยตัวคุณเองได้แล้ว คุณยังช่วยคนอื่นเนี่ยสร้างงานสร้างผลงานหรือว่าให้คำแนะนำคนอื่นให้เขาแบบเหมือนได้เรียนรู้งานจากคุณนะคะ แล้วประสบความสำเร็จตามคุณนะคะ หรือคนที่อยู่ในทีมงานเดียวกับคุณนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จตามคุณไปด้วยนะคะ คุณมีความเป็นผู้นำที่จะนำพา ทีมงานหรือธุรกิจของคุณนะคะ หรืองานในที่ใหม่เนี่ยให้มันประสบความสำเร็จนะคะ เงินมาเต็มเลยอะนะคะ ชาวราศีตุลนะ ทั้ง9เหรียญนะคะ ทั้งราชาเหรียญนะ เหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะจัดการนะคะกับ การใช้เวลาของคุณนะคะ ทำงานไปด้วยแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณชอบ อยู่กับธรรมชาติหรือได้ทำกิจกรรมอะไรที่คุณชอบไปด้วยนะคะ เหมือนจัดการชีวิตได้ลงตัวมากขึ้นนะคะ ไม่เหมือนแต่ก่อนที่อาจจะต้องแบบทำงานงกๆนะคะ 4 ทุ่มแล้วยังไม่ได้เลิกงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ เป็นงานที่หนักที่เหนื่อย แล้วก็แบบค่าตอบแทนอาจจะได้ไม่คุ้มกันนะคะ คุณมาทำตรงนี้คุณได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เป็นราชาเหรียญแล้วก็ เหมือนกับว่าสามารถที่จะขยายธุรกิจการงานของคุณนะ เห็นลู่ทางตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่ามีทั้งราชินีไม้เท้า มีทั้ง1เหรียญเข้ามานะคะ มีคนช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นภรรยาของคุณนะคะ หรือเป็น คนที่คุณไว้ใจเป็นมือขวาของคุณเลยก็ได้นะคะ น่าจะเป็นแบบตัวช่วยที่ดีเลยนะคะ คือนอกจาก The Sun แล้วคุณมาพร้อมกับ The Star น่ะ เป็นปีที่เป็นเดือนที่ชีวิตของคุณปังมากๆ ปังมากๆ แล้วก็มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ ให้มันดียิ่งขึ้น ยกระดับฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นอีก ไม่ใช่แค่ระดับเดียวนะ อาจารย์ว่ามันดีขึ้นอีกอย่างน้อย2ระดับเลยนะคะ ตรงนี้ ความเป็นอยู่อะไรสุขสบายมากขึ้นนะคะ ได้ย้ายไปอยู่บ้านใหม่นะคะ มีอาณาเขต มีบริเวณที่มันมีธรรมชาตินะคะ ทั้ง9เหรียญทั้ง The Star นะคุณได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีนะคะ น่าจะเป็นบ้านใหม่ของคุณนะ หรือมีทั้งบ้านใหม่ มีทั้งรถใหม่นะคะ จากความพยายามที่คุณพยายามอย่างหนักหน่วง ทุ่มเทกับมันนะคะ เสร็จแล้วมันก็ส่งผลสำเร็จให้กับคุณนะคะ ให้คุณได้รับการยอมรับ คุณมีอำนาจ คุณรู้สึกว่า คุณได้กลับมา top form อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวราศีตุลมีความเป็นผู้นำ มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ ได้รับศักดิ์ศรี ได้รับสิ่งดีๆที่เป็นพลังในใจของคุณเนี่ยกลับคืนมานะคะ หรือได้มากมากว่าเดิมอีกนะคะ <laughs> คุณรู้สึก power ของคุณมาเต็มนะ แล้วก็ คุณก็ยังแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยนะคะ เป็น6เหรียญ นะ ช่วยตัวเองได้แล้วก็ช่วยคนอื่นนะคะ นะ แล้วก็ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เดินสายทำบุญหรือว่าใครบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ ก็ไปแก้บนด้วยเพราะว่า The Star เนี่ยเป็นดวงดาวแห่งความหวังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปาฏิหาริย์เนี่ยก็จะเกิดในชีวิตของคุณนะ ก็อาจจะต้องไป <laughs> เดินสายแก้บนหรืออะไรนะคะ สำหรับสายมูนะคะ บางคนนะ 6เหรียญมาพร้อมกับอะไร Success 6เหรียญมาพร้อมกับความสำเร็จค่ะ <laughs> นะ ความสำเร็จคือมีทั้ง The Sun นะคะ มีทั้ง The Star นะ คุณไม่สำเร็จอาจารย์ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว คือไพ่ออกมาดีงามมากนะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ย อย่าท้อนะ ไม่ว่ามันจะเป็นภาระอะไรที่มันหนักหนาสาหัสยังไงขอให้สู้นะ สู้แล้วคุณจะสำเร็จแล้วความภาคภูมิใจตรงเนี้ย มันจะกลับมาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมีพลังใจมาเต็มเลยนะคะ รู้สึกตัวเองมีคุณค่านะคะ ตัวเองมีพลังแล้วก็มันทำให้ชีวิตของคุณก้าวต่อไปได้แบบได้อย่างดียิ่งขึ้นน่ะนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญปัญหาเดียวของคุณคือต้องกล้าเปลี่ยนแปลงค่ะ กล้าออกมาจากสถานการณ์เดิมๆปัญหาเดิมๆอะไรที่มันแก้ไม่ได้มันฉุดรั้งชีวิตของคุณให้มันอยู่แค่นั้นนะคะ ต้องกล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองนะ นะคะ เพราะนั้นตรงนี้อาจารย์ได้พยายามบอกนะ ใครที่ดูแล้ว โอ้โห ราศีตุลอาจารย์ณรีดูว่าจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งงานเงินความรักมาเต็ม นอนฝันหวานนะคะ อยู่กับสถานการณ์เดิมๆ แต่เงื่อนไขขั้นแรกคุณยังไม่ได้ทำเลย คือการเปลี่ยนชีวิตของคุณน่ะนะคะ คุณไม่ได้ทำแล้วเงื่อนไขในขั้นต่อไปความสำเร็จชื่อเสียงเงินทอง การขยายธุรกิจนะ มันจะมาได้ยังไงอะนะคะ ความภาคภูมิใจจะมาได้ยังไงอะ ขั้นแรกคุณยังไม่เริ่ม เพราะนั้นสิ่งที่อาจารย์พยายามบอกคือดูดวงเนี่ย ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้ามันมีโอกาสแล้วรีบทำนะคะ ดวงชะตาคุณเปิดแล้วคุณรีบทำนะ แล้วมันจะสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย อย่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อย่านอนรอว่า เอ้ย ความสำเร็จจะหล่นลงมาทับตัวเรา โอ้ มันหายากมากนะคะ ในล้านคนจะเจอสักคนหนึ่งอะนะคะ เพราะนั้นเราคงจะไม่โชคดีขนาดนั้นมั้งนะคะ ลงมือทำดีกว่าแล้วความสำเร็จจะมานะ ต้องขยันภาคเพียรให้มาก คุณเป็นผึ้งดูสิคะ ผึ้งเช้ามาเขาก็บินออกไปหา เกสรดอกไม้นะคะ ไปหาน้ำหวานนะคะ มาเลี้ยงที่รังสร้างรัง ผึ้งขยันมากนะคะ คุณต้องขยันแบบนั้นเลยนะ 10 ไม้เท้าตรงนี้นะคะต้องขยันต้องกล้าลุยต้องแบบใช้พลังอำนาจในการตัดสินใจนะคะ ที่จะสู้กับอุปสรรคต่างๆ แล้วจะประสบความสำเร็จแต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมว่ามันต้องมีเงื่อนไขคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณแล้วจะมีโอกาสที่จะได้พบกับความสำเร็จมีชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศนะคะ อ่ะ ขอดูความรักดีกว่านะคะ ความรักคนโสดนะ อาจารย์รู้สึกว่ามันมีพลังของ The Sun นะ น่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะทั้ง The Sun ทั้ง The Star นะคะ อ่ะ ขอดูแยกให้นิดนึงนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดมี2ดาบขึ้นมา 7ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ราชาไม้เท้า มีเดวิลนะคะ มี3เหรียญนะคะ คนโสดเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่2จิต2ใจนะคะ เหมือนกับว่าอยากจะโฟกัสที่เป้าหมายชีวิตที่ความสำเร็จในชีวิตมากกว่านะคะ ค่อนข้างมุ่งกับเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถามว่ามีใครเข้ามาทำให้คุณแบบหลงไหลได้ปลื้มเข้าไหม มีเดวิลเข้ามานะคะ ก็น่าจะมีคนที่แบบเหมือนคุณแบบชื่นชมในตัวเขานะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีฝีมือ มีความสามารถอะไรเฉพาะตัวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ต่อแล้วโอกาสนะคะ โอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์มีไหม หรือคนคนนี้เป็นราชาไม้เท้าก็ได้นะคะ เป็นคนที่โปรไฟล์ดี มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำ มีความสามารถรอบด้านนะคะ มี Death นะคะ คนโสดนี่คุณโสดจริงหรือเปล่าเอ่ยนะคะ มี Death ขึ้นมา หรือว่าคุณยังจบความสัมพันธ์เดิมไม่แบบ ยังไม่เด็ดขาดกันไปหรือว่ายังไง หรือว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ มันมี Devil ขึ้นมานะคะ มี Devil ขึ้นมาแล้วในนี้ก็มี Death ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีราชินีพระจันทร์ขึ้นมานะคะ High Priestess ตัวนี้นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ต้องระวังว่าคืออาจารย์ไม่แน่ใจว่า ฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้นะคะ ที่ยังไม่สามารถจบกับความสัมพันธ์เดิมได้ ยังตัดกันไม่ขาดหรืออะไรตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีการจบกันนะ มันอาจจะมีการแบบมาเริ่มต้นความรักใหม่กับคุณก็ได้ มีโอกาสพัฒนา เพราะว่าตอนนี้เหมือนคุณสองคนเจอกัน แล้วก็ได้มีความช่วยเหลือเกื้อกูลอะไร คืออาจจะอยู่ในที่เรียนเดียวกัน สถานศึกษาเดียวกัน แล้วก็อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน หรือว่าอาจจะมาเป็น partner หุ้นส่วนทางธุรกิจกันก็ได้นะคะ นั่นก็มีโอกาสที่จะพัฒนาถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าคือเคลียร์กับความสัมพันธ์ครั้งเก่าได้ก่อนนะ โอเคนะ อันนี้ก็มีลุ้นกันต่อไปนะคะ ต้องดูนะว่าจะยังไงนะคะ อาจารย์ขอดูให้กับความรักของคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนมกราคม คนมีคู่ชาวราศีตุลนะคะ มี8ไม้เท้าค่ะ มีเด็กถือถ้วย 2เหรียญนะคะ ไพ่พระสังฆราช ไพ่ของ Hermit นะคะ เป็นช่วงเวลานะคะที่ คนที่มีคู่แล้วก็คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวมั่นคงนะคะ อยู่กันแบบคนที่แบบมีศีลเสมอกันน่ะ <laughs> เป็นทั้งฤาษี เป็นทั้ง Hierophant นักบวชด้วยฤาษีด้วยนะคะ พูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ มีปัญหาก็ร่วมกันตัดสินใจ ร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาให้ต้องปรึกษาหารือกันในเรื่องของลูก การเรียนของลูกหรืออะไรตรงนี้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เป็น8ไม้เท้าก็คือมีความมั่นคงแล้วก็พัฒนานะคะ ตรงนี้ แล้วก็น่าจะได้รับพลังงานจาก The Sun นะ แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้นะคะ ยังอยู่เป็นครอบครัวที่มีความรักเป็นคู่ที่มีความรักหรือว่าคู่ไหนนะคะ ที่เป็นแฟนกันมานานมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันนะคะ นะ ในเดือนมกราคมน่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ อ่ะ มาดูให้กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ ตรงนี้ มันมีความสำเร็จแล้วมันมีความพร้อมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่น่าจะได้เลิกที่จะแบบพูดคุยกันเรื่องการแต่งงานแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มี The Moon มี1ไม้เท้า มี Tower นะคะ มี3ดาบ ขออีก1ใบค่ะ มีเด็กถือไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณที่กำลังเริ่มต้นกำลังพัฒนากันเนี่ยนะคะ มีปัญหาอุปสรรคจากคนที่เข้ามาเป็นมือที่3 มือที่3ในที่นี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นความรักซ้อนเสมอไป แต่เป็นครอบครัวพ่อแม่เพื่อนฝูงเขาที่ไม่เห็นด้วยกับเราหรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากป้าข้างบ้านหรืออะไรตรงนี้นะคะ แล้วอาจจะมีเรื่องอะไรไม่ดีบางอย่างที่มันเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะคะทำให้คุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับต้องเลิกกันกระทันหันนะมันเจ็บปวดไปต่อไม่ได้นะคะ ต่างคนต่างก็เริ่มเดินใหม่นะคะ ในรูปแบบชีวิตที่แต่ละคนเนี่ยเลือกเอง นะคะเพราะนั้นน่าจะมี สถานะของคนที่มีคู่นะ หรือที่แต่งงานแล้วนะคะ ที่จะได้รับพลังจาก The Sun กับ The Star ตรงนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับสถานะอื่นเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะคะ แต่ก็ต้องดูเป็นลายๆไปด้วยนะคะ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคู่นะคะ สำหรับนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ คุณน่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามานะคะ ประสบความสำเร็จในการทำโปรเจกต์หรือในกิจกรรมอะไรบางอย่างที่คุณทำนะ หรือ คุณไปมีอาชีพเสริมอะไรบางอย่างทำแล้วมันมีชื่อเสียงอะนะคะ อาจจะได้เงินมาไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่นะ มีโชคลาภจากการงานจากการหาเงินตรงนี้นะคะ เป็นงานเกี่ยวกับออนไลน์ งานเกี่ยวกับการแสดงฝีมือความสามารถของคุณก็ได้นะคะ อะไรที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวอาจจะมีโอกาส ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะ อาจจะไม่ใช่งานที่คุณแบบเรียนมาโดยตรงตอนนั้นก็ได้ อาจจะเป็นแบบ งานที่เป็นพรสวรรค์เป็นความสามารถพิเศษของคุณนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนะ หรือใครจะต่อยอดนะคะ จากสิ่งที่คุณเรียนนะ ในด้านของอะไรที่เป็นความสามารถพิเศษนะคะ การออกแบบอะไรบางอย่าง การทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่ของสวยงาม นะคะ หรืออะไรบางอย่างที่เป็นงานที่นำเสนอแล้วขายได้นะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวคุณนะ แล้วก็แบบเหมือนมันก็ได้เงินได้ความสำเร็จตรงนี้เข้ามานะคะ มีเรื่องราวดีๆนะ ใครที่อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะ น่าจะได้ไปอยู่ในมหาลัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ตรงนี้ได้สำเร็จสมดังใจเลยนะคะ มีโชคลาภด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ โอเค สุขภาพนะ อาจารย์รู้สึกว่ามีเดอะซันมานะคะ ไม่น่าจะมีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูเป็นไพ่ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปไหว้อะไรสวมเสริมดวงชะตากันดีคะ ดูสิ คนที่นับถือศาสนาคริสต์อยู่แล้วนะคะ เข้าโบสถ์นะคะ ขอพรจากพระเยซูนะคะ ตรงนี้เป็นสิริมงคลกับชีวิตตั้งแต่ต้นปีเลย สำหรับชาวพุทธนะคะ ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะ หรือใครอยากจะงดทานเนื้อสัตว์สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ สร้างกุศลนะคะ แล้วก็ขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เจ้าแม่ก็จะชอบให้เราเนี่ย งดเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านไม่ชอบทำบาป ไม่ชอบอะไรนะคะ ก็ขอพรจากท่านให้ท่านปกปักคุ้มครองนะคะ ทั้งเรื่องโชคลาภนะคะ การเรียนการงานความรักเลยนะคะ ไหว้ พระพุทธเจ้าของเรานะคะ ปางต่างๆ ตามวันเกิดก็ได้นะคะ ลอง search เข้าไปนะคะ ว่าวันคนเกิดวันอาทิตย์ต้องไหว้ปางไหนที่วัดไหนนะคะ เดี๋ยวนี้จะมีบอกนะ <laughs> นะคะโอเคเลยนะคะ ขอความเป็นสิริมงคลตั้งแต่ต้นปีกันเลยนะคะ มาดูนะคะว่าแล้ว ไพ่ Oracle จะมีคำแนะนำอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวราศีตุลนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใบแรกนะคะ Tree นะคะ Grounding โอ้โห เป็นเดือนที่มันสร้างความมั่นคงอะนะคะ แล้วตรงนี้มันเป็นรากฐานความมั่นคงที่มันจะเติบโตต่อไปได้อย่างแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดอะนะคะ จากการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในช่วงเดือนมกราคม หรือว่าบางคนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ มันจะยิ่งมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ต้นไม้ยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะคะ แสดงว่ารากของเขาเนี่ยต้องแผ่ออกไปอย่างกว้างใหญ่ไพศาลใต้ผืนดินนะคะ เจอพายุ เจอน้ำ เจออะไรก็ยึดติดแน่นกับผืนดิน แล้วก็ยังสามารถประคองตนเองให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค แล้วก็เติบโตเติบใหญ่เป็นร่มเงาของนกกาของสัตว์อื่นๆ สร้างความร่มเย็นให้กับโลกใบนี้ได้ สวยงามมากๆนะคะ ความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ ขึ้นมา confirm กับ The Sun <laughs> และ The Star จริงๆ ดวงจะปังนะคะ อะไรก็ ฉุดไม่อยู่ movement ค่ะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ 8 ถ้วยนะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น อย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่กับชีวิตแบบเดิมนะคะ ต้อง สร้างชีวิตของคุณนะคะ ในรูปแบบใหม่ๆ ที่มันนำไปสู่ เขาเรียกว่าความก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิมนะคะ River Movement ตรงนี้นะคะ เป็น Eagle นะคะ Communication หรือคุณได้ไปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คะ แล้วตรงเนี้ยเหมือนกับว่าคุณจะได้สมดังใจนะ ตรงเนี้ยนะคะ เหมือนกับมีข่าวดีอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ก็เลยแบบเหมือนทำให้คุณเนี่ยได้พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทำให้เป็นจริง ทำให้เป้าหมายชีวิตของคุณเนี่ยมันสำเร็จสมดังใจหมายด้วยนะคะ หรือคุณได้รู้อะไรบางอย่างอ่ะ มันมี Secret ในเรื่องของอะไรนะ Secret Victory นะคะ ความลับอะไรบางอย่าง แล้วคุณแบบ เฮ้ย คุณตั้งใจทำมันอะ แล้วมันเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากการที่คุณลงมือทำตรงนี้ด้วยอะนะคะ หรือว่าได้มีเซนส์อะไรบางอย่างที่บอกคุณตรงนี้นะคะ ก็เลยประสบความสำเร็จ ได้มากกว่าคนอื่นๆ อ่ะ ขอดูนะคะว่า ไพ่ของ Simple Answer จะบอกอะไรเรา Tell the truth นะคะ อะไรที่เป็นความจริงนะคะ ตรงนี้ก็พูดกันไปนะ อะไรที่คิดว่าพูดแล้วแก้ปัญหาได้นะคะ บางทีเราก็ต้องยอมที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะคะ Speak with love แหมโรแมนติกด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีเวลาไปมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันด้วยนะคะ คนที่มีคู่ คนที่เป็นแฟนกันอยู่นะคะ หรือคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วแต่งงานแล้วนะคะ ช่วงนี้ความรักแบบสวีทเหมือนกันนะคะ You are not afraid นะคะ เหมือนคุณไปเจอสถานการณ์อะไรที่ลำบาก แล้วคุณเป็นรองคู่แข่งคู่ต่อสู้นะคะ แต่คุณไม่กลัว แล้วคุณก็ สามารถที่จะใช้สติปัญญานะคะ ใช้ ความสามารถของคุณนะคะ ในการที่จะแบบใช้ประสบการณ์หรือใช้อะไรของคุณในการเอาชนะอุปสรรคที่มันดูใหญ่โตนะคะ แล้วก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ โอ้ยดีใจด้วยนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ดวงปังมากๆในเดือนมกราตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ นั้นอาจารย์ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ มีปาฏิหาริย์ที่เข้ามาช่วยให้ชาวราศีตุลนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะคะ เหมือนกับว่าที่ไพ่ตรงนี้ได้ดูออกมาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ